สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีนะคะ วันนี้ก็อยู่ในสวนกันเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็ยามเย็นนะคะ พามาอยู่กันในสวนนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นบรรดาแม่พันธุ์ของที่สวนนะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามสวนสานิตบอนสีด้วยนะคะ วันนี้ก็มีบอนสีสวยๆมาให้ชมหลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะ สนใจพันธุ์ไหนนะคะ สามารถจดชื่อจดสายพันธุ์โทรหาหนูได้ที่เบอร์โทร ศูนย์หกสี่ สองแปดสอง สี่สามหกสาม ค่ะ หนูจะส่งทั่วประเทศเลยนะคะ มีเก็บเงินปลายทางค่ะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันเลยค่ะ เป็นชายชนนะคะ ชายชนก็จะเป็นไม้ป้ายนะคะ นี่ป้ายแดงนะคะ ไม้ป้ายเนี่ยเขาจะเป็นเสน่ห์ของทุกชนิดเลยนะคะ เขาจะป้ายแต่ละใบเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะคะ อันนี้คือชายชนนะคะ ถัดมาด้านนี้นะคะ วันนั้นหนูบอกว่าจะพามาดูแต่ว่ามันมืดซะก่อนนะคะ อันนี้คืออ่ามัจฉานุนะคะ เป็นหนึ่งในตับรามเกียรติ์นะคะ พื้นใบจะออกขาวๆแล้วก็กัดเม็ดจุดๆแบบนี้นะคะ เป็นจุดแดงๆขึ้นมานะคะสำหรับมัจฉานุตอนนี้มีสี่นิ้วแบ่งต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ เนี่ยค่ะ ทรงใบยาวแต่ว่าใบจะกว้างนะคะ สะโพกใบกว้าง ก่อนนี้หนุมานอมพระพลานะคะ อมพระพลา นี่ สวยมากนะคะ อมพระพลาชั้นใบเขาสวยนะคะ แล้วก็ถัดมานี่เลยนะคะอันนี้ก็ตับรามเกียรติ์เหมือนกัน มีชื่อว่ากุมภกันนั่นเองนะคะ กุมภกันเป็นแดงใบยาวนะคะ นี่ค่ะ เป็นสีแดงทั้งใบเลยขอบออกเขียวแล้วก็จะมีจุดๆนะคะ ก็จะเป็นออกสีขาวๆนะคะ อันนี้คือกุมภกันค่ะ อันนี้จะเป็นอ๋ออันนี้บวรรัตนโกสินทร์นะคะ ไม่ได้พามาชมนานเลย บวรรัตนโกสินทร์จะเป็นไม้ใบยาวนะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่เป็นไม้ใบยาว แล้วก็ขีดบนพื้นใบจะเป็นสีแดงนะคะ ใบยาว แล้วก็ขีดยาวๆเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ ก็ตอนนี้จะมีแบ่งสี่นิ้วอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ บวรรัตนโกสินทร์นะคะ อันนี้เพิ่งไปเติมดินมาทั้งหมดเลยนะคะ นี่ เวลาถ้าสมมุติดินมัน แน่นแล้วนะคะ เราก็เติมดินให้เขาได้นะคะ นี่อันนี้ยักษ์ปักลันนะคะ กอนี้คือกอที่ไปประกวดมานะคะ อาจจะโทรมลงไปนิดนึง เพราะว่าวันที่กลับนะคะ อ่ามันโดนฝนโดนลมนะคะ ใบก็เลยเสียไปบ้าง อันนี้เพิ่งเริ่มฟื้นตัวนะคะ อันนี้ยักษ์ปักลันนะคะ นี่บวรด้านล่างบวรอันนี้จะเป็นอ๋ออันนี้ปิ่นรัดนะคะ ปิ่นรัดนี่จะกัดสีข้างในเป็นสีชมพูแบบนี้ค่ะ เวลาโต อันนี้จะเป็นอ่าสีปักใต้นะคะ สีปักใต้ อันนี้จะมีสี่นิ้วแบ่งอยู่ที่ราคาต้นละอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ เป็นไม้หายากนะคะ สีปักใต้สีจะออกโทนหวานๆค่ะ นี่อันนี้รถบัสนะคะรถบัสจะคล้ายๆจันฉายนะคะแต่เขาจะมีความเขียวตรงขอบมากกว่าถ้าจันฉายเนี่ยเขาจะมีสามสีก็คือมีขาวชมพูแล้วก็ขอบเขียวนะคะ อันนี้แหลมทองนะคะ นี่อันนี้ยังกัดไม่เต็มนะคะถ้ากัดเต็มแหลมทองเนี่ยเขาจะชมพูทั้งใบเลยนะคะ นี่ค่ะอันนี้ชมพูทวีปนะคะวันนี้จะให้ชมชมพูทวีปที่แบบถ้าเขาไม่ป้ายหรือว่าถ้าเขาป้ายน้อยนะคะนี่อันนี้เป็นจะแบบป้ายน้อยนะคะจะเห็นได้ว่าเขาป้ายมันนิดเดียวเนี่ยค่ะตรงชมพูทึบๆนะคะแต่ว่าตรงข้างในนี่นะคะเขาจะกัดสีชมพูด้วยนะคะเวลาแก่ตัวเพราะปกติเราจะเห็นแค่เขียวป้ายชมพูนะคะเพราะว่าเขายังไม่เต็มฟอร์มนั่นเองนะคะถ้าเต็มฟอร์มแล้วจะเป็นประมาณนี้ค่ะก็คือกัดสีด้วยป้ายด้วยนะคะตอนนี้ชมพูทวีปมีแบ่งหลายไซส์เลยนะคะก็จะเป็นแบบถ้าป้ายน้อยนะคะจะเริ่มต้นที่ สามสิบห้า ห้าสิบ นะคะแล้วก็ถ้ามีป้ายเยอะก็จะอยู่ที่ เก้าสิบ บาทนะคะสามารถเลือกชมได้ค่ะ นี่นะคะชมพูทวีปตับพุทธประวัติตอนนี้มีให้เลือกหลายหน้านั่นเองนะคะเริ่มต้นที่ สามสิบห้า ค่ะ นี่นะคะที่กัดเขาจะกัดเป็นจุดๆที่ป้ายก็จะป้ายสีชมพูทึบๆแบบนี้นะคะ อันนี้ชินบัญชรนะคะหน้าอันนี้ก็จะกัดเริ่มมาแล้วค่ะ ชินบัญชรก็จะเป็นไม้กัดสีนะคะใบแข็งใบหนา นี่ตอนนี้ก็จะมีสี่นิ้วแบ่งอยู่ที่อ่าหกสิบบาทนะคะ นี่ค่ะ นี่อันนี้หวานมากนะคะ นี่ค่ะอันนี้ให้ดูสแลนด้านบนโรงเรือนนะคะก็จะขึงหนึ่งชั้นแบบนี้เลยนะคะเพราะว่าช่วงนี้ก็จะเป็นเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะขึงหนึ่งชั้นถ้าเป็นช่วงร้อนจะจัดก็จะมีสองชั้นนะคะที่พับๆอยู่นะคะ นี่ค่ะโซนนี้ก็จะเป็นโซนไม้สีหวานนะคะ เป็นหวานใจแล้วก็จะมีบางใหญ่นะคะ นี่ค่ะหลวงปู่อ่ำนะคะถ้ากัดเต็มเนี่ยค่ะจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะแต่อันนี้ยังกัดได้อีกนะคะคือเขาจะมีสามสีค่ะชมพูขาวแล้วก็เขียวนะคะทรงใบยาวหลวงปู่อ่ำตอนนี้มีแบ่งต้นละหกสิบนะคะนี่อันนี้ม่านนางพิมพ์นะคะม่านนางพิมพ์ตอนนี้ก็จะมีแบ่งไซส์สี่นิ้วจะอยู่ที่หกสิบบาทนะคะกัดสีมาแล้วด้วยนะคะไซส์สี่นิ้วหรือว่าใครจะรับเป็นอันนี้เป็นฟอร์มสามต้นในกระถางนะคะเนี่ย นี่อันนี้จะอยู่ที่กระถางละสองร้อยห้าสิบนะคะเผื่อใครแบบว่าอยากได้ไปตั้งเลยนะคะก็จะมีหกนิ้วแบบนี้ให้นะคะในกระถางนี้ก็จะมีสามต้นอยู่ด้วยกันเลยนะคะ อันนี้เป็นลูกไม้ของพ่อนะคะที่จะกัดออกสีชมพูนะคะใบแข็งใบหนามากนะคะอันนี้เป็นไม้เมล็ดและผ่าออกมานิ่งแล้วเรียบร้อยนะคะใครสนใจก็จะมีหกนิ้วแบ่งอยู่ที่ราคาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาทนี่ค่ะ กัดออกชมพูชมพูนะคะ หนุมานหักดานนะคะอันนี้ก็จะเป็นอ่าหนุมานที่กัดสีขาวนะคะ ตอนเด็กๆพื้นใบจะเขียวพอโตขึ้นกัดขาวนะคะ อันนี้ก็จะมีแบ่งตอนนี้มีสี่นิ้วเริ่มเริ่มออกแล้วนะคะแล้วก็จะเริ่มกัดขาวมาบ้างนิดหน่อยแล้วจะอยู่ที่แปดสิบบาทนะคะหนุมานหักด่านค่ะ นี่นะคะมีหนุมานเนี่ยเขามีหลายชนิดให้เราสะสมเลยนะคะ นี่สามารถเลือกตามที่ชอบได้เลยนะคะเพราะว่ามันมีหลายสีทรงใบแบบเดียวกันนะคะแต่ว่ามันจะมีหลายโทนออกศึกโทนแดงหักด่านโทนขาวหาวก็โทนขาวนะคะแล้วก็จะมีสีชมพูก็จะเป็นอมพับพาเข้าเฝ้าประมาณนี้นะคะ นี่ อันนี้นางทุงสะเทวีนะคะ นี่ถ้าหนูจำไม่ผิดอันนี้อยู่ตับนางสงกรานต์นะคะนางทุงสะตอนนี้มีแบ่งสี่นิ้วอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะนี่ค่ะเป็นทรงใบยาวนะคะ นี่ค่ะอันนี้คือเทพบุตรนะคะเทพบุตรเขาจะเป็นสีชมพูโดยรวมนะคะแล้วก็มีป้ายมาด้วยนะคะเทพบุตรนี่ใบนี้เพิ่งกำลังกลางนะคะนี่ ใบแข็งค่ะสำหรับเทพบุตรนะคะ อันนี้เจ้าสาวนะคะนี่ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะเจ้าสาว เนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็มีแบ่งนะคะสี่นิ้วจะอยู่ที่ราคาแปดสิบบาทนะคะเดี๋ยวพาไปชมสี่นิ้วค่ะนี่นะคะลายสวยมากนะคะเจ้าสาว อันนี้ก็จะเป็น My Love นะคะ My Love My Love ก็ตอนนี้มีแบ่งสี่นิ้วแล้วนะคะจะอยู่ที่ราคาแปดสิบบาทนะคะจะเป็นไซส์สี่นิ้ว นะคะ ไม้ผ่าก็จะเริ่มออกมาแล้ว My Love นี่เป็นไม้ที่พ่อเอาไปประกวดติดรางวัลหลายสนามแล้วนะคะชั้นใบเขาสวยค่ะ ก็อันนี้ที่ ต้นเตี้ยกับเขานี่จะเป็นคุ้มซับนะคะเนี่ยค่ะ เวลากัดออกส้มๆแดงๆแล้วฟอร์มไม่สูงด้วยนะคะสีแจ่มค่ะคุ้มซับตอนนี้มีแบ่งหกสิบบาทเท่านั้นค่ะ นี่นะคะสีสวยมาก อันนี้จะเป็นมณีเมธานะคะตอนนี้จะมีไซส์หกนิ้วแบ่งนะคะยิ่งโตเขาจะยิ่งกัดจนไม่เหลือเขียวเลยนะคะลายใบเขาสวยค่ะมณีเมธาเดี๋ยวหนูพาไปชมหกนิ้วนะคะหกนิ้วจะอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะมณีเมธา นะคะลายเริ่มแบบกัดมาบ้างแล้วแบบนี้เลยนะคะนี่อันนี้ก็ไม้ใหม่นะคะแต่หนูจำชื่อไม่ได้นะคะด่างด้วยแล้วก็กัดจุดกัดเม็ดด้วยนะคะ กาคาพริกนะคะกาคาพริกตอนนี้ก็มีต้นลูกแบ่งนะคะต้นลูกตอนนี้มีเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทใครสนใจก็สามารถสั่งได้เลยนะคะกาคาพริกไม้ชนิดนี้เป็นไม้ที่ค่อนข้างทนนะคะเป็นไม้ใหม่ค่ะแต่ใบเขาหนานะคะ เนี่ยค่ะนี่เป็นบรรดาแม่พันธุ์นะคะ ค่ะนี้วันศุกร์นะคะต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะสำหรับวันศุกร์สวยมากนะคะเป็นตับวันใบกลมนะคะเริ่มกัดสีมาแล้วค่ะอันนี้อำนาจนะคะนี่ค่ะเริ่มกัดลายมาแล้วนะคะต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับอำนาจค่ะ อันนี้มณีล้อมเพชรนะคะเปิดด่างมาแล้วเหมือนกันนี่ค่ะ ให้ไปอยู่ที่ราคาต้นนี้เอาไปแปดสิบบาทนะคะมณีล้อมเพชร พญานาคราชนะคะอันนี้เป็นไม้กาบนะคะกาบจะเป็นทรงชูช่อแบบนี้นะคะหรือบางทีหนูชอบเรียกว่ากาบตาลปัตรนะคะใบชูเลยอันนี้ให้ไปอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะพญานาคราชบางใบก็เริ่มมีกัดลายมาแล้วนะคะ นี่ค่ะอันนี้มนชาละวันนะคะไม้โทนเข้มๆนะคะต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับมนชาละวันค่ะบัวสวรรค์นะคะอันนี้เป็นใบกลมป้ายนะคะฟอร์มไม่สูงด้วยฟอร์มเตี้ยๆนะคะบัวสวรรค์จะป้ายออกสีชมพูนะคะให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะทรัพย์เศรษฐีนะคะอันนี้ให้ไปต้นละสี่สิบนะคะอันนี้เวลาโตกัดพื้นแดงสวยมากนะคะชื่อว่าทรัพย์เศรษฐีชื่อดีด้วยนะคะอันนี้อันนี้เป็นชาละวันนะคะชาละวันเฉยๆ นี่ค่ะเป็นไม้เก่านะคะอันนี้ให้ไปอยู่ที่แปดสิบบาทนะคะชาละวัน เริ่มกัดสีมาแล้วน่าจะเหลือต้นเดียวนะคะอันนี้ชาละวันค่ะอันนี้ริบบิ้นนะคะริบบิ้นไม้ฮอตฮิตค่ะอันนี้ นี่นะคะเขาจะใบผิวสวยแล้วก็กัดเป็นแดงๆมีจุดด้วยนะคะอันนี้ต้นละสามร้อยบาทนะคะไม้ตามหาค่ะริบบิ้นแล้วต้นไม่สูงด้วยนะคะสังเกตอันนี้ต้นเดียวในหนึ่งกระถางนะคะแต่ว่าใบดกมากนะคะริบบิ้นค่ะนี่จะเป็นไก่วันเสาร์นะคะสีจะออกโทนม่วงๆนะคะ นี่ชมพูอมม่วงค่ะแต่ม่วงจะชัดเจนกว่านะคะอันนี้ให้ไปอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะสำหรับไก่วันเสาร์ค่ะฟอร์มสวยมากนะคะอันนี้อันนี้เพชรเจ็ดสีนะคะอันนี้ให้ไปอยู่ที่ เก้าสิบบาทนะคะเพชรเจ็ดสีอันนี้แบบด่างนะคะนี่ชมพูทวีปนะคะกระถางละห้าสิบบาทนะคะก็จะป้ายมาแล้วค่ะป้ายด้วยกัดสีด้วยนะคะนารีสยามนะคะอันนี้ให้ไปอยู่ที่ต้นละ เก้าสิบบาทนะคะนารีสยามเป็นไม้กาบนะคะมีแข้งด้วยนะคะอันนี้ อันนี้น้ำเมืองนนท์นะคะด่างชมพูสวยๆอันนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะณเมืองนนท์ค่ะ นี่ก็จะเป็นปิ่นลัดนะคะปิ่นลัดต้นละแปดสิบนะคะเป็นไม้เก่าค่ะสำหรับปิ่นลัดเนี่ยพื้นเขาจะออกขาวๆมานะคะมีเม็ดแดงแล้วก็เวลาโตขึ้นพื้นจะออกชมพูนะคะอันนี้ นี่ค่ะซอยสังวานนะคะยิ่งโตเขายิ่งกัดสวยนะคะ นี่ตอนนี้ก็จะมีไซส์สี่นิ้วนะคะเริ่มกัดมานิดหน่อยแล้วอยู่ที่ต้นละห้าสิบบาทนะคะซอยสังวานพื้นแดงเงานะคะไก่แก้วสวรรค์นะคะไซส์นี้จะอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะเขากัดหน้ามาแล้วด้วยนะคะ นี่ค่ะไก่แก้วสวรรค์ กัดออกหน้าส้มๆด้วยนะคะอันนี้นี่ค่ะอันนี้คือสีเลิกงามนะคะจะเห็นได้ว่าที่ด่างเขาก็จะด่างปกติเลยเวลาโตขึ้นนะคะแล้วก็จะกัดสีแดงบนพื้นใบด้วยนะคะอันนี้ค่ะ สวยมากอันนี้คือสีเลิกงามนะคะเวลาโตขึ้น นี่อันนี้เป็นไผ่ออกโทนสีชมพูเหลือบขาวหน่อยนะคะเป็นกอดีมากเลยนี่เห็นมีต้นลูกอ๋อมีต้นลูกอยู่ข้างๆอยู่กระถางหนึ่งค่ะเนี่ยค่ะสีเดียวกันเลยนะคะอันนี้ใครสนใจนะคะเป็นฟอร์มกอด้วยนะคะได้ไปเดี๋ยวนับก่อนนะคะสามอุ้ยสามต้นเลยนะคะในกอนี้ขออยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะไผ่กอนะคะอันนี้แล้วกันเป็นไผ่ฟอร์มกอค่ะ นี่ค่ะชายชนอันนี้แบบแดงแป๊ดเลยนะคะแดงแบบเกือบจะทั้งใบเกือบจะเป็นสิริพรแล้วค่ะอันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยบาทนะคะตัวนี้ชายชน นี่ค่ะอันนี้ก็เป็นพวกไผ่ด่างนะคะนี่ นี่ค่ะไผ่ชุดนี้มีแบ่งออกไปแล้วนะคะใบแข็งแล้วก็จะด่างกลางใบนะคะนี่เดินไปเดินมาเจอกาคาบพริกอีกแล้วค่ะสวยมาก อันนี้ก็จะเป็นพรประเสริฐนะคะ นี่ค่ะที่หนูบอกต้นเขาไม่สูงนะคะอันนี้ขนาดโตเต็มที่แล้วนะคะยังไม่พ้นคืบเลยนะคะเป็นไม้ป้ายค่ะพรประเสริฐเป็นไม้ไผ่ เขาเรียกใบไผ่ใบหอกแล้วก็ด่างป้ายมาอีกนะคะเนี่ยค่ะพระนางสุจิตานะคะอันนี้ต้นแม่พันธุ์เขานะคะ นี่ ถ้ากัดเต็มก็คือจะทิ้งความเขียวไปเลยนะคะสีสวยมากนะคะใครสนใจนะคะตอนนี้มีสี่นิ้วแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทเริ่มกัดสีมาแล้วด้วยนะคะพระนางสุจิตาทรงใบยาวสวยแล้วก็ใบหนานะคะเวลาโตขึ้น นี่ค่ะอันนี้เทพธิดานะคะยิ่งกัดเต็มยิ่งสวยค่ะเป็นชมพูกัดได้ทั้งใบเลยนะคะตอนนี้มีต้นลูกนะคะที่เป็นไซส์สี่นิ้วจะอยู่ที่ราคาเจ็ดสิบบาทเท่านั้นค่ะเทพธิดานะคะเนี่ยค่ะ กัดแบบสีแจ่มมากแล้วก็เขากัดได้ทั้งใบเลยแทบจะไม่เหลือความเขียวแล้วนะคะนี่อันนี้ต้นแม่พันธุ์นะคะสวยมาก เนี่ยค่ะลูกไม้ที่บอกว่าของพ่อที่กัดสีนะคะยิ่งโตเขาก็จะยิ่งกัดได้แบบเนี่ยค่ะกัดไปเรื่อยๆเลยนะคะแล้วใบหนาด้วยนะคะ นี่อันนี้เขามาจากลูกไม้เมล็ดนะคะผ่าออกมาแล้วนิ่งแล้วนะคะอันนี้ แสงประภัสสรนะคะต้นละสองร้อยห้าสิบบาทเป็นไม้โทนชมพูมีหูใต้ใบนะคะหูเขาจะไม่ใหญ่ค่ะหูเล็กๆนะคะเป็นไม้ที่นิยมประกวดด้วยนะคะอันนี้ทรงใบสวยมากแสงประภัสสรค่ะ อันนี้เทพคีรินทรนะคะตอนโตเต็มที่ค่ะเม็ดแดงเขาจะแจ่มขึ้นมาเลยแบบนี้นะคะแต่ด่างนี่แล้วแต่ใบเลยนะคะ นี่สวยมาก อันนี้พลอยชมพูนะคะต้นละห้าสิบบาทก็จะเป็นไม้ป้ายนะคะพลอยชมพูนี่ค่ะเขียวป้ายชมพูค่ะกันหาชาลีนะคะอันนี้ไม้เก่าค่ะ นี่สีจะออกอมส้มหน่อยนะคะให้ไปอยู่ที่ราคาต้นละเจ็ดสิบบาทนะคะกันหาชาลีเดี๋ยวเขาจะกัดสีมาอีกนะคะสีจะแจ่มเลยนะคะ นี่จะเป็นอสงไขยนะคะอสงไขยจะอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะอสงไขยนี่เป็นไม้กัดสีด้วยแล้วก็เป็นไม้ป้ายด้วยนะคะกัดชมพูป้ายเขียวนะคะอันนี้หนุมานประสานกายนะคะต้นละเก้าสิบนะคะเขาจะป้ายมาแบบนี้แต่เด็กเลยถ้าป้ายนะคะแล้วก็ฟอร์มไม่สูงค่ะ อันนี้กำแพงแสนนะคะให้ไปสี่สิบบาทนะคะกำแพงแสน เป็นไม้ออกเปิดๆนะคะ อันนี้จะเป็นหลวงปู่อ่ำนะคะหลวงปู่อ่ำเริ่มกัดสีแล้วค่ะอันนี้ให้ไปอยู่ที่หกสิบบาทนะคะเป็นไม้ใบยาวนะคะโทนหลักๆเขาจะมีเป็นชมพูนะคะแล้วก็มีขาวมีเขียวแทรกนิดหน่อยนะคะเวลากัดเต็มฟอร์มนี่ค่ะ หลวงปู่อ่ำต้นละหกสิบค่ะนี่รักแท้นะคะรักแท้ต้นละแปดสิบบาทนะคะเขาจะมีความชมพูพาสเทลนะคะอันนี้ ถ้ายิ่งแสงดีๆนะคะอันนี้จะชมพูสวยโชคนะคะเป็นไม้ใบกลมนะคะให้ไปต้นละ แปดสิบบาทนะคะสำหรับนำโชคค่ะนี่อันนี้ หนู จำชื่อไม่ได้นะคะตอนแรกอะหนูมาว่าอ๋อจะมาถ่ายต้นนี้ให้พี่ๆชมนะคะสรุปลืมชื่อไปแล้วนะคะเดี๋ยวถ้าจำชื่อได้หนูขึ้นชื่อให้อีกทีหนึ่งนะคะอันนี้ ไก่แก้วมาลายทองนะคะต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะอันนี้เป็นตระกูลไก่นะคะกัดสีสวยแล้วใบใหญ่นะคะไก่ชนิดนี้เนี่ยค่ะบวรรัตนโกสินทร์นะคะ นี่อันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ใบยาวแล้วก็สีกัดมาเรียบร้อยแล้วนะคะมีจุดอะไรขึ้นครบแล้วค่ะบวรรัตนโกสินทร์นะคะอันนี้จะเป็นไซส์แปดสิบนะคะสำหรับ นารีบูรพานะคะ นี่เขาก็จะกัดด้วยป้ายด้วยมาเรียบร้อยแล้ว เนี่ยค่ะเทพธิดาอันนี้จะเป็นไซส์เจ็ดสิบนะคะก็จะเริ่มกัดสีนะคะเริ่มสีชมพูกัดมาแล้วค่ะอันนี้ลูกไม้นะคะเป็นเบอร์เก้านะคะเขาผสมมาจากมิตรไมตรีนะคะ นี่อันนี้ให้ไปต้นละเจ็ดสิบบาทใบดกนะคะแล้วใบสวยด้วยนะคะอันนี้ ชินบัญชรนะคะต้นละหกสิบค่ะหน้าเขาก็จะเริ่มกัดกันมาแล้วนะคะ เศรษฐีสุพรรณนี่ค่ะแต่ว่าเขาจะออกไปทางเขียวหน่อยเพราะว่าบางทีแสงไม่พอก็จะเป็นประมาณนี้นะคะให้ไปอยู่ที่ยี่สิบห้าบาทค่ะเศรษฐีสุพรรณนะคะหน้านี้ค่ะ อมชมพูละเลื่อนะคะแต่ว่ามันหมอบอยู่ใต้เขาค่ะต้นเนี้ยอันนี้เทพนรสิงห์นะคะก็จะมีสี่นิ้วนะคะตอนเด็กจะเขียวก็มีแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะเทพนรสิงห์ อันนี้ดารานพรัตน์นะคะ นี่ค่ะอันนี้เป็นบรรดาแม่พันธุ์นะคะ นี่ค่ะอันนี้เป็นน้ำเมืองนนท์นะคะ นี่เขาเป็นไม้ด่างค่ะ ด่างแต่ละใบไม่เหมือนกันเลยนะคะ นี่ก็วันนี้มีน้ำเมืองนนท์มาแบ่งด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจไม้พันธุ์ไหนนะคะ สามารถจดชื่อจดสายพันธุ์นะคะ โทรหาหนูที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม นะคะ เพิ่มเพื่อนกันไว้ก่อนได้นะคะ จากเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะคะ สามารถโทรโดยตรงได้เลยนะคะ มีเก็บเงินปลายทางค่ะ ก็คลิปหนูมีลงทุกวันเลยนะคะ ที่สวนจะเป็นไม้ทำเองนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ ใครสนใจพันธุ์ไหนนอกเหนือจากในคลิปนะคะ หรือว่าอยากชมเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ค่ะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปแล้วนะคะ วันนี้เปิดไฟเลยนะคะเมื่อกี้ อ่า ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ